โยโยโยสครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรกสามคู่จากสองลีกไปเริ่มกันที่เวลาห้าทุ่มตรงซุปเปอร์ลีกตุรกีนะครับอาดาน่าทีมบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับเบซิกตัสอาดาน่าเนี่ยคะแนนติดลบหนึ่งด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าโดนปรับสามแต้มครับ ผลงานเนี่ยเสมอสองแพ้สิบสองนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้กอสเทปมา หนึ่งสาม ตัวหลักก็อิเซตเชลิกยูซุฟซากองหน้ายูซุฟบาราซี่นะครับเจอกับเบซิกตัสยี่สิบห้าแต้มจากการชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้สามล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะเฟเนบาเช่ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าในยูโรปาลีกเนี่ยบุกไปแพ้โบโดกริมมา หนึ่งสอง ครับเกตสันเฟอร์นันเดสติดโทษแบนคืนนี้นะครับตัวหลักก็มีรอตราชิก้าราฟาซินวาชิโลอิมโมบิเล่เจอกันฤดูกาลที่แล้วอาดาน่าชนะ สี่สอง บ้านเบซิกตัสจบ ศูนย์ศูนย์ ก่อนเกมเบซิกตัสบุกมาเป็นต่อแน่นะครับอาดาน่าไม่เอาอะไรแล้วครับมีปัญหาภายในทีมส่วนเบซิกตัสเนี่ยพักตัวผู้เล่นยกชุดในเกมกับโบโดกริมเกมนี้กลับมาครับเบซิกตัสจะบุกชนะแน่การันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองนะครับขยับไปที่เวลาตีหนึ่งตรงกาลาตาซารายจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับแทบซอนสปอร์กาลาตาซารายสามสิบแปดแต้มจากการชนะสิบสองเสมอสองนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปชนะชีวาสปอร์ สามสอง ในยูโรปาลีกบุกเสมอมาโม่สองต่อสองนะครับข่าวร้ายคือ วิกเตอร์โอซิมเฮนไปเจ็บในเกมนั้นทำให้คืนนี้ลงไม่ได้เช่นเดียวกับมารูอิกาดี้แล้วก็บาริสยิลมาร์รวมไปถึงบาลดาซี่ปากหลังติดโทษแบนด้วยนะครับแกนหลักก็ดาบิซอนซานเชสลูคัสตอเลราดริดเมอร์เทนมิชชี่บัตชัวยี่ครับเจอกับแท็บซอนสปอร์สิบหกแต้มจากการชนะสามเสมอเจ็ดแพ้สี่เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคาซิมปาซา สองสอง สภาพทีมสมบูรณ์นะครับจอห์นลุนสตรัมคุมตรงกลางแนวรุกเอดินวีซ่าแล้วก็เดนิสดรากุสมีบันซ่ายืนกองหน้านะครับฤดูกาลที่แล้วเจอการกาลาชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือน ห้าหนึ่ง ก่อนเกมเขามองกาลาตาสรายเป็นต่อแม้ว่ากาลาจะพักน้อยกว่าแล้วก็อาจจะไม่มีโอซิมเฮนนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือก็ยังเหนือกว่าแท็บซอนเยอะนะครับมาตรฐานเหนือกันเยอะเล่นในบ้านด้วยกาลาตาสรายการันตีหนึ่งประตูลุ้นประตูที่สองครับ ปิดท้ายตีสามสิบห้าลีกโปรตุเกสปอร์โต้เปิดบ้านเจอกับเอสเตล่าปอร์โต้สามสิบเอ็ดแต้มจากการชนะสิบเสมอหนึ่งแพ้สองล่าสุดในลีกบุกเสมอฟามาริเกา หนึ่งหนึ่ง นะครับในยูโรปาลีกเปิดบ้านชนะมิทิแลนด์มา สองศูนย์ ครับจอมาริโอกับมาโก้กรูยิตยังเจ็บตัวหลักก็เปเป้เกลาโนฟาบิโอวิเอรากองหน้าก็ซามูโอโมริออนนะครับเจอกับเอสเตล่าสิบสองแต้มจากการชนะสามเสมอสามแพ้เจ็ดเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาโรกา สองหนึ่ง สภาพทีมสมบูรณ์นะครับอาลาลุยส์เจวานเน่กีกาสเป็นแนวรุกนะครับฤดูกาลที่แล้วปอร์โต้ชนะไปกลับในบ้าน สองศูนย์ เกมเยือน หนึ่งศูนย์ ก่อนเกมปอร์โต้เป็นต่อเยอะมากนะครับเพียงแต่ว่าตามหน้าเสือต้องยิงสามลูกเนี่ยเยอะไปครับ แล้วก็อย่าลืมว่าเอสเตล่าช่วงหลังฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาด้วยนะครับเกมแบบนี้วัดใจเอสเตล่าพี่เจนมองว่าแพ้แต่จะแพ้เต็มที่สองประตูไม่เกินนี้นะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่เบซิกตัสกาลาตาซารายและเอสเตล่าขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย